สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีชมป่าแล้วก็น้องต้นมัน
สวัสดีครับผมต้นมันครับ
แล้วก็น้องโยอีกคนหนึ่งโยโยโย
ครับสวัสดีครับ
ทุกคนน่าจะรู้นะครับ วันนี้มาทำอะไร ทุกคนน่าจะเห็นตัวบินว่อนบินว่อนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคือเราจะมาทำอะไรครับน้องต้นมัน
ตีผึ้งหลวงครับ
เราจะมาตีผึ้งหลวงกันนะครับ คือผึ้งดุมากๆ ตอนนี้เนี่ยผึ้งมาล้อมเราแล้วนะ
ใช่ต้องรีบก่อไฟข้างล่างให้เสร็จโดยไวเลยนะ
อุ้ยทุกคน ต้องรีบละเต็มเลยทุกคน
ไปเราเดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราไปก่อไฟเลยดีกว่า
อืมเราจะทำเลยไปทุกคนเดี๋ยวมันจะ
ไป เสียเวลา
แย่เสียเวลาเรานะ
เดี๋ยวก็มันจะมาเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม โอเคทุกคนแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพี่ชมป่าแล้วก็น้องต้นมันแล้วก็น้องโย่ด้วยนะ
ใช่ครับ
ฝาก ถล่มไลค์กันเลยนะครับทุกคนมากันเริ่มเยอะแล้ว
ใช่ปะไปดีกว่า
เราต้องไปแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายต่อเรานะลุยครับ
นะถ้าวิ่งจะหนักเลย
นี่นะครับก็กำลังก่อไฟนะ เพื่อจะ เอาควันขึ้นไปข้างบนนะครับ
เราก็ไม่ได้เอาขวดน้ำส้มมาด้วยลืมนะ
ใช่ แค่เอาแค่ควันนะครับ ไม่ได้เอาไฟ
อาจจะลำบากหน่อยนะทุกคนเขาไม่มีขวดน้ำส้มนะ
อืม
โอเคยังอ่ะ ถึงถึงได้อยู่นะ
ถ้าลมพัดไปทิศนู้นก็ หัวต้องอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไม่จุดตรงนั้นดีกว่าล่ะ
ไม่ต้อง ตรงนั้น งั้นถ้าคนรออยู่ใต้ต้นต้องก่อไฟอยู่ข้างล่างนะ เราอย่าอย่าเปิดไฟโดยเด็ดขาดเลย
มีผึ้งนะทุกคนระวังนะ
ผมเท่าที่ผมดูผึ้งรังนี้ก็ดูอยู่นะครับ
ก็เอาเรื่องนะคิดว่า
แต่ผมแต่ผมยังมาติดตอนเช้าเนาะตอนเช้ามันน่าจะ
ดูเกินไป
หนุกกว่านี้อีกนะ
เฮ้ยเอาใบไม้ออกมา
น้องต้นมันพร้อมมากเลยนะตอนนี้
แต่ผมก็จะขึ้นละ แต่ผมให้ก่อไฟติดก่อน
เราแปลงไปเอง
อันนี้คือผึ้งที่แท้เลยนะ
ผึ้งป่าครับ
ใช่
ผึ้งหลวง
แล้วเจอไว้อีกรังหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยไปตีด้วย อาจจะถ่ายคลิปด้วยถ้าคลิปนี้คนดูเยอะนะ
ใช่ครับ ถ้าคลิปนี้อาจดูไม่รู้เรื่องนี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะเวลาถ้าเราจะได้ขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมเนี่ยอยู่ข้างล่างไม่มีโกโปรนะครับ เพราะมันจะถ่ายขึ้นไปไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมถ่ายให้ดูแบบเปิดไฟไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อคนข้างล่างเนาะ
คนข้างบนด้วย
อืมคนข้างบนด้วยนะ
ข้างบนจะหนักนะ
ใช่ครับ
หนักกว่าข้างล่าง อ่าขอเริ่มติดแล้ว แต่ก็ไม่ต้องกลัวละนี่ถ้าพึ่งมาก็ หลบอยู่ในไฟนะ
อืม คนนี้เซียนนะน้องต้นมันนี่เซียนจริงๆเลย
ร้อนมากเลย
นี่ก็จะถึงวิธีการ โอ้เตรียมตัวปิดไฟเลยนะ น้องต้นมันจะเอาไฟฉายขึ้นไปหรือเปล่า
เจ้า น่าจะไม่เอานะ
เอาดีๆนะ
ได้พี่ขอเพียงหน่อยจะจุดละ
เดี๋ยว ขอนี้ก่อน ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
พอเสร็จแล้วพี่
อ๋อ ขอแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้พี่
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างเลยแล้วผมจะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวใครก็ได้มาส่งให้ผมหน่อยนะ
โอเค
ตรงนี้นะ
ส่งให้หน่อย
ไปส่งให้น้องต้นมันหน่อย เดี๋ยว น้องโยถือกล้องให้เอง
เหลือแล้วนี่
โอเคทุกคน เราก็ เราจะปลอดภัยกันละ
ว่าร้อยไฟติดดีก่อนดีกว่า
เดี๋ยวผมขึ้นไปนำเลย
เดี๋ยวค่อย
อืม
เองก็ขึ้นไปเลยน้องต้นมัน
แป๊บนะผมขอดู จุดก่อน
มันกำลังคิดนะทุกคน อาจจะหลบหน่อยนะ
ไม่ใช่แล้ว
ไฟฉายอยู่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไฟฉายอยู่กับน้องต้นมันปะ
แบบนี้ต้องดูฮะ
จะได้ส่องให้
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่อ่ะไฟฉายอยู่ไหนอ่ะ
ขอ ขอเพลิงหน่อย
รีบเช็คไปดิ
ขอเชื้อเพลิงหน่อย
ขอเชื้อเพลิงหน่อย ไฟฉายอยู่ไหน
ถ้ามันลงมาเยอะก็ปิดเลยนะ
ถ้าลงมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตปิด กล้องกันก่อนนะทุกคน
ไม่ใช่ ให้เป็นเราให้กัน
เดี๋ยวแป๊บนึงต้นมันเดี๋ยวไปดูไฟฉายก่อน
ไม่ใช่ไง อ๋อนั่นไงพี่ชาย
เดี๋ยวส่องให้เดี๋ยวน้องโยส่องให้น้องต้นมันหน่อยนะ ส่องไปฉายให้น้องต้นมันนะ ทุกคน ถ้าน้องต้นมาเสร็จเนี่ยอันนี้คือวิธีการต่อไปนะ เราจะเอาใบไม้สดเนี่ยมาเปิดใบนะทุกคน คอย ค่อยๆ ถ้าเกิด ผึ้งลงมาเนี่ยเราจะต้องหลบใต้ควันนะทุกคน เราจะต้องหลบใต้ควันนะ น้องบัวขาว ให้พี่หน่อย อันนี้เนี่ยหลังเนี่ยเนี่ยไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านนะทุกคนครับ
พี่เดีย ไป สอบมาส่งคนหนึ่งได้ไหม
ไปส่องให้น้องต้นมันหน่อย
ผมจะดูหลังพึ่ง ว่ามันอยู่ที่ไหน
อ๋อไปส่องหลังผึ้งให้หน่อย หลังใหญ่มากทุกคน คือผมจะบอกให้นะครับว่าหลังใหญ่มากๆขนาดนี้เลยนะ ขนาดนี้ได้เลยนะทุกคน ขนาดนี้นะหัวเนี่ยหัวน้ำผึ้งน่าจะใหญ่มากๆทุกคน
ไหนอยู่ไหน อยู่ที่ไหน
น่าจะอยู่กิ่งซ้ายหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนะผมขอดูก่อน
ฮะ อะไรนะ
มีคนโทรมา
อ๋อ เดี๋ยวค่อยนะ
ไหน ที่ไหนที่ไหน อ๋อเจอละ
เจอใช่ไหม
เจอแล้วเนี่ย
มากลับมาที่เดิม
เริ่มสอบขึ้นมาแล้วนะ
ไม่ต้องส่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผึ้งจะตามลงมาปิดไฟก่อนเลย อ่ะ ไหนเอาไม้พี่เนี่ย เดี๋ยวเตรียมปิดไฟกันเลยนะทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาไม้เดี๋ยวไปหากิ่งอีกกิ่งไหม เดี๋ยวกิ่งเนี่ยเอามาเลย น้องน้องโยตัดกิ่งนี้มา
ได้ครับพี่
กิ่งนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
ดึงไฟแรงมากตอนนี้ทุกคน ไฟคือแรงมาก ไม่ต้องส่องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วพี่ ก็ สายใบไม้ไปเยอะๆเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่ต้องใส่เยอะๆให้ควันมันขึ้นนะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง เดี๋ยวปิดไฟเลยปิดไฟเลยไม่ต้องส่องขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ แค่ตรงนี้พอนะตอนนี้น้องต้นมันกำลังทำ กำลังขึ้นไปทำนะ ได้จุดเชื้อเพลิงไว้แล้วอยู่ข้างบนนู่นสูง ปิดไฟเลยปิดไฟ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอปิดไฟก่อนนะครับตอนนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคนเห็น ฮะ ทุกคนเห็นดวงไฟที่เปิดนะหรือเปล่า คืน น้องผมเนี่ยได้อยู่ข้างล่างนะผมเนี่ยมาถ่ายคลิปน้องต้นมันเนี่ยอยู่ข้างบนนู้นนะครับทุกคน เราต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับกลางคืนนะอันตรายมาก ผมก็ต้องอยู่ห่างๆนะเพราะผมถ่ายคลิปด้วยนะ เห็นทุกคนเห็นไฟนู้นไหมน้องต้นมันกำลังทำอยู่นะครับ ต้องขอโทษถ้าเกิดไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด อุ๊ย ลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนไหม
เดี๋ยวไปเจอกันตอนใกล้เสร็จดีกว่า
ตอนพึ่งลงมาแล้วดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเดี๋ยวอันจะตลา
อ๋อแบบนี้มันมองอะไรไม่เห็นเลยไง
ใช่อันตรายมากๆทุกคน ผมขอตัวก่อนเดี๋ยวจะไป อยู่ เป็นเพื่อนน้องดีกว่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอไปอยู่ตรงกองไฟก่อนนะเห็นไหมน้องต้นมันกำลังทำอยู่นะ เห็นรังไหมเห็นลางๆไหมทุกคน รังใหญ่มากทุกคนเห็นหรือเปล่า ต้นมันกำลังทำนะ ต้องขอโทษขออภัยถ้าเกิดภาพไม่ชัดเจนนะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไฟอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างตอนนี้ รังใหญ่มากพี่ๆ โอเค เดี๋ยวรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอดูตอนที่เอาลงมาแล้วดีกว่าเนาะ
เออเริ่มเริ่มเห็นแล้วนะ
เริ่มเห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะรอดูตอนที่เอามาลงแล้วดีกว่าจะได้เห็นชัดๆกันนะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เนี่ยเสียงผึ้งเนี่ยดังมากนะ คนได้ยินเสียงวีวีหรือเปล่า เสียงวีวีเนี่ยดังมากพี่ เสียงลมก็แรงนะ เสียงผึ้งก็ดังมาก เหมือนตอนนี้กำลังจะปัดผึ้งใช่ไหม
ใช่ใช่ปาดพึ่งเลย
ตอนนี้กำลังปัดผึ้งออกจากรังนะครับ น้องที่มาด้วยสองคนเนี่ยก็ กำลัง ก่อไฟเต็มควันเนี่ยเต็มเลยนะทุกคนเห็นหรือเปล่า ควันเยอะมาก ผมต้องเอาผ้ามาปิดโทรศัพท์อีกทีนะ ไม่งั้นเนี่ยมาแน่ๆ
ต้นไม้ก็ได้ตังค์แล้วนะ
ตัดแล้วกำลังตัดแล้วทุกคน อุ้ยทุกคน เห็นไหม
มันไม่ร่วงอะดิ
เสียงผึ้งดังมากทุกคน
ไอ้อาร์มมันค้างอยู่ข้างบนนะดิ ไอ้อาร์มรอด้าไฟนะ เอามึงห้าใบไม้เลย เอามาเอามาให้หมดเลยก็ได้
อ่า โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนนะ เดี๋ยวจะไปช่วยน้องๆกันดีกว่านะ
ใช่ครับ
โอเคทุกคน นี่นะทุกคน
พูดกูไม่ต้องหนีเลย
ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กูอยู่แต่ตัว
เราก็มาถึงบ้านแล้วนะตอนเราออกมาเนี่ย
กูนี่ต่อยกับพึ่ง
เรา
พึ่งต่อยกูใช่
เราต้อง ปิดไฟกันออกมานะครับ ต้องจูงรถออกมาไม่งั้นเนี่ย ไม่เหลือพลานะครับ มาทั้งฟุมาทั้งหลังแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอ่อนของมันนะครับพี่ๆรังใหญ่มาก
ตัวอ่อนต้องย่าง
นี่ต้องย่างไฟนะแต่นี่เป็นหัวน้ำผึ้งนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเดี๋ยวปาดให้ดูทุกคน อืม
โอ้ย
หวานแน่นอนนะครับ น้ำผึ้งเดือนหก
เบเกอร์เบเกอร์เลยคือ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบไปเพียงเท่านี้ก็ นี่คือวิธีการตีผึ้งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผม ทุกคนด้วยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน งั้นขอตัวลาก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม